ละแม่นว่าน้อนายคันแน่น้อพอเว้าประวัติเวียงจันทน์นี่ผู้ใดก็เว้า เวียงจันทน์นี่ผู้ใดก็เว้า ไผก็พากันเล่าโดนแน่เดาดำเด้อลูกเด้อ พวกหมอลำนี่เขาพากันละทั้งลำน้อยลำใหญ่ลำเอกลำโท โอ้ยน้อแม่นี่เขาพากันโสจนเป็นแซวสัว แต่หากเว้าไปทั่วจับหน้าใส่หลัง เอานั่นละ เอานั่นละ เอาให้ฝูงละคนฟัง มีทั้งหลายเจิงเสือเจิงเสือนำคำเว้าเขาเดาเมืองป่าเด้อ คุณพ่อหาบ่เอาบ่ได้ ไผนั่งดันกัน เหตุสันนั้นจังฟังเบิ่งก่อน ฉันกับผู้เขาเรียนมาหลายฝ่ายเวียงถึงใด ไล่เวียงจันทน์พันเผ่าปากอ่าวบึงกาฬ มีมานานปานใดสิไล่ลงไปหน้าพญาใดมาสั่งจะวังปางคุ้มควงเด้อ คุณพ่อหลวงพระบางเขตนั้นฟังว่าสิไล่เลียง ไล่นั่นละไล่มาตั้งแต่เบื้องละบ้านละซบเมืองเศร้า ตั้งแต่หินเศร้าว่าตั้งแต่หมาเห่าเต่า ตั้งแต่ยังสามตน สามตน ตั้งแต่อดสามขวย ตั้งแต่ขวยสามหนอง ของสามจุ่มแมงมุมเก้าไข่ ไก่เก้าหัว ตั้งแต่งัวเก้าหาง รวมทั้งว่าจอมปอง แม่น้ำโขงกับมันละยังเป็นของบ้านบ่ทันมีแม่น้ำมูลน้ำซียังเป็นทางสายยาง ตั้งคือกลางแถวเอราวัณ แต่เวียงจันทน์ยังเป็นดงเป็นป่า บ้านท่าทงไหหิน มีแต่ดินลังปีก็แลง หินลองแกงนั้นละผู้ละเขาวังก็ละไปคงผู้เปียมีแต่เสือเต็มป่าเด้อ คุณพ่อบ่มีหน้าให้หัวคงสั่งอย่างใด มาฮอดใต้ ว่าใต้กระแถวฝั่งลำโขงแกงห้องแกงฝ่าลงไปนา พามองเห็นแต่ของจางปาง จางปางทำอ่างป่าบือ ดึกขึ้นไปเจ้าบ้านขามบ้านม่วงคุ้มกวงสังคม ปากน้ำสมแถวป่าไม้หัว บ้านโคกซัวแถวตะลิงสั้น บ้านหันผาหินตั้งมีแต่ฝั่งลำโขง แต่ก่อนเด้อมันละมีแต่ดงแถวนั้นป่าไผ่ แถวบ้านหม้อจังหวัดศรีเชียงใหม่ เชียงใหม่ก็ยังบ่ทันเห็นบ้านดองเบนนะ ยังบ่ทันก่อ บ้านน้ำม่วงก็บ่พอ ท่าบ่อท่าสำราญ บ้านข้าวสารโคกคอนดอนหวาน บ้านข้าวสารละโคกคอนดอนหวาน เมืองพันบ้านกะใหญ่บ้านเดือสีคันไซ คันไซกะยังเป็นป่าไม้ผู้ใดรู้กว่ากัน ไล่นั่นละไล่มาเป็นสั้นๆ สั้นๆ บ้านท่าน้ำมะเฟือง บ้านโพนสานาดีที่คนเขายอง มันมีน้องนางเจ้านาลาทางงามยิ่งผู้หญิงสาวกูกูไปตู่เจียมสำเหล่า มาฮอดเท่าบ้านเวียงผูกเวียงนี้ บ้านปะโคสาวงามไหลตามลำน้ำ ไปเห็นแล้วลดลืมเมื่อบ้านเก่าบุญสวงบ่อยากเว้าเห็นแล้วบาดหลาย ยังไก่กำลำลองตามของบ้านหาดคำน้ำมองลองลงมาพี่ แม่ไล่แม่บ้านเมืองนี้มีไว้ประวัติดุแต่เก่ายังมีเจ้าผู้นั้นมาสั่งก่อนคน ในเบื้องต้นปางก่อนมันมีนางอุสาบาลุดผู้ครองเมืองบ้าน อีกอย่างหนึ่งจังขนานนามให้เจ้าเมืองนี้มีชื่อว่าอุสุกที่อยู่สยานจึงอยู่ไป บ้านนั้นละบ้านสะเหี่ยวอยู่ไกลก่อเจียวเลี้ยวแล แต่ว่าความสัมพันธ์ต่อกันเท่านั้นว่าท่านเป็นบ้านละเมืองละคนจะบ่อนยังเป็นดอนป่าไม้ริมน้ำแม่โขงเป็นที่ดอนบอนทรงหมดสมอนทั้งหลายหอดดองคายบ่ยังเป็นเมืองป่าดงหนาถือคือว่าปางเข้านั้นเวียงจันทร์ท่านก่อโอ้ยได้นอกบ้านลอดินแม่น้ำตามที่ได้เห็นทั้งฝั่งขวาฝั่งซ้ายบ่ท่านเกิดแนวใดหาดบอกคำหินงมเป่าแปนแสงเกิดว่ามีไฟสั่งจะเห็นแล้วทั้งเป็นตองมันหมากกองบาดตอนไปตอนไตไหลเห็นเว้นจากหำบ้านเดือสีกายสีมโนควายเด่นฝั่งโค้งทางนั้นมีสำคัญอ้อยนอบ้านหอมดอกสีหอมจอมทาบ้านมาเน่าทาแดงบ่ท่านใดก็แปลงคนเดินทางหน้าแหลงแต่เก่ามันมีหาดไฟฟองลิ้นโขงบอนตรงกันทำในยามนั้นยังแต่ว่าท่านเกิดไปทำไผกันบ่อนนั้นบ่มีบ้านหาดทรายมูนีสีสมัยตรงกันแม่เอ้ยแม่บ้านเส้นพันดอนหันนี่บ่เอามาเว้ามาลาเสียวถึงเรื่องเจ้ายังจันสั่งไม่มาไล่ให้พี่น้องฟังแกงสู่ตอนวันแต่โกหกวันแต่เขาแต่เก่าหัวทีบ้านเมืองบ่อทันนี้ดงดอนซ่อนป่าแต่ทิ้งแต่คาละไม่ใหญ่ไผเห็นในลำโขงยังเป็นไปดอนละเบิ่มดอนแกงมีแต่ดินใสแห่งลมที่วีเป่าโอ้ยน้อพ่อพระอินทาอยู่สั้นสวรรค์พุ่นดวงลงเอาพุทธามากไม่ลงจากบนสวรรค์มีแต่เกี่ยงจันหอมหวานลงถึงพื้นหวานลงพื้นดินนั่นไปดอนจันพันแม่จังเกิดเป็นต้นไม้หลายสังเกิดดันแล้วกัน ผู้เฒ่าชื่อว่า ตาผาเขาพันไรใจทางมาพอมาเห็นไหมดอนจันนั้นเนกะยังยึดที่บากยังเสาเหลี่ยมเวเย็นเห็นว่าดอนที่นั้นเป็นที่อุดมสมละที่พ่อเป็นเมืองอยู่กันเท่านั้นจังหาพันบักข้าวนอนหนึ่งมาฝังฝังลงริมฝั่งโขงนอเดี๋ยวฝังไว้จังเกิดเป็นผลใหม่ไปในน้ำกลางกาวเกิดเป็นต้นบักข้าวงามล้วนดังไม้ ข้าวต้นนั้นก็ได้เกิดด้วยพันแสงแสงเดียวมีพันผวงหล่นลงถึงพื้นอายุยืนมาได้ดอกพันปีสุดสัวบ่ได้สัวหมู่เจ้าก็เห็นแล้วจังไข่จังนี่สอยว่าไว้เวียงเอ้ยเวียงเวียงจันพันเผาเท้ามั่งนางเพเท้าเจนางทีเท้าหำลีเท้าตอกนางตองซุ่มในหาบกระบองไปหาแลกสร้างบางเจ้าบางบางลาดสวงหงเวียงจันลาดสวงเป็นเจ้าแม่งขี่เต่ามันออกลูกทั้งหัวนี่กะเทียให้ผัวนี่ไปนอนข้างล่างพวกอยู่สร้างบ่หูแนวทำเท้าสีดำเป็นคนขาดสร้างยังจันห่างเป็นพวกที่มาจอดยังว่าบางก่อข้างเป็นกระต่ายนอนมันห่วยบันพันตอนเวียงจันลาดสร้างแม่ไอ้แม่มีหลายคนมาสร้างเจ้าเวียงจันแต่ก่อนบอนถ้าเขาสร้างแล้วพันเขาสู่เวียงไล่มาหอดบอนเบืองเจ้านอองค์กษัตริย์สื่อสัตตาลัทธาได้นำผลโยธาละมื่นขั้วมาสั่ง อีกอย่างหนึ่งเนี่ยทางละดอนขอนไม้จะดงละดอนบ่อนว่าพญานาคอยู่น้ำมาสั่งซอยทำ นำเอาพวกพี่น้องข้ามฝั่งลำโขง ตรงเข้าไปถึงเวียงอยู่กันเดี๋ยวนี้ มีเรือแพเต็มน้ำแต่เจ้าแก่ในข้าพญานาคซอยให้จะมีได้สู่อัน จังได้ใส่เสื้อให้สัตนาคมาแถมก็พอมีนาโคซอยกันเข้านั้น สร้างเวียงจันทน์เสร็จแล้วพญาเมืองขึ้นนั่งเสวยสุขสืบสานเมืองบ้านอยู่เย็น ได้ลูกน้อยชื่อว่าจันทา หามอินทร์สวนมาลบญาติเอาไปได้ อินทร์สวนนั้นไว้เป็นหลานของพระบาทพญาเต่าแก่นแก้ว ไปได้ทะเยเมีย พระองค์ก็โศกเศร้านำลูกบุตรี สาธุขอให้อินทาภายนี่สองลงทางใต้อินทร์กระดิ่งเย็นแล้วพญาเมืองฮ้อนแหง ส่งเมียสองแจ่มเจ้ามาเข้าสู่ครรภ์ ลงมาเกิดความท้องของแม่พญาเมือง จังได้มีบุตตาเกิดมาสองเท้า มีพระขรรค์ใช้พร้อมธนูสิงห์กับดาบเกิดมาพร้อมคำเจ้าสองน้อยคู่กัน ผู้หนึ่งนั้นมีนามว่าองค์พระลักษณ์ ผู้ที่สองมีนามว่าพระราม นำไว้ประชาชนเห็นแล้วไปดีใจสมชื่น เด้อคุณพ่อพญาเมือง ข้าหาวใจเจ้าชื่นบาน มีตำนานบอกไว้คักแน่ปานหยัง เด้อใช่เด้อ บ่ได้หาคำพางอย่างใดในเรื่อง ไผอยากเถียงก็เชิญได้ ประวัติเวียงแต่ก่อนแม่สวงได้หล่อนหลอนแปนเจียงสู่ตอน เอา เป็นจังใดพ่อแม่เฒ่าแก่ซุมเฮา การเวียกนักเวียก